ยังหมดแล้ววิ่ไอ้นต่าแกก่เองเอาไรมาอากกิเป็ดตว้น่ที่เนาะอาบน้ำเตรียมตัวเด้อไม่ไม่คนเผาคนกินมเขาเนี่ยคนผีผ้าลงเนาะได้บ่าน้องนิดดาวได้ผ่าเขาหรือเปล่า สบายดีทุกคนยินดีต่างหากทุกคนพบสู่สองคนมีเดีกสาลาคือเก่ามีแม่คอมกับงานศพของสาวอบายนาคนไทยส่วนาปคนทีเพยกันว่นวุ่แอขแมคมอยู่เนาะเผื่อใครไปถามข่าวถามข้าวเจะเอิญนะบ้าวนะบาวเอินพอของแม่คอม ตอนกบพอของแม่คอมบอสบายเพิ่นก็นไปอยูออ่ยานถามข่าวอยู่ตลอดเนาะตอนนี้ก็ทัญญาตีไปนองเพิน่นก็นกำลังงัดแป้นเฮือนเนะาะงัดแป้นเฮือนขัดจันท์ก็สีเฮือนเพื่อจะเอาไปจุน,นำมะสาวเนะาะถทำมาเป็นพ่อเฮือนแม่เฮือนตายทางฝั่งลาวหรือว่าประเทศลาวพอเะพอะกับบ้านแมคอมนีม้เพิ่นสิ เอาแปนเพื่อนเอาสังกะสีไปเผานำเนาะทุกคนแบ่งเพื่อนแบ่งซานให้ว่าสันซาตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดเวลาเอาลงห่มลงเย็นแหละแม่ข้าวเป็นกับบวชข้าวแล้วแล้วก็ขึ้นมาหับซินหับพรให้บุญขู้ตายเป็นที่เหี่ยมหอยเนาะทุกคน ตามที่เห็นแม่ค้ากันชิลหลายๆเนาะทุกคนสิมีประมาณสิบปลายเนาะหรือว่าเศร้ามจากหลังหลายๆอยู่กลัวลูกหลานเพิ่นหลายบุญบลารมีเพิ่นหลายนนเนาะมีแต่กูอยากบวชส่งขึ้นขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าอะหน,นาวนคนเจอะคนมาห่วงในงานอย่ก็่หลายสมควรทุกคน รีดในห่มไหมห่มได้ก็มีเต็มตอนในกาได้เวลาเพื่อนซบลงมาใส่รหลดด่วนขบวนทุกท่าที่ทุกคน หาลีกเลี่ยบ่ได้บกว่าหรือวักรมั็นสดดไปรืดวนขบวนสุดท้ายกันทุกคนทุกคนมันก็เป็นอานิจังมาตาเซนคาลาั่มาแขงมวแข่งตีนเป็นแขงสุขภาพคิดใจให้พ่อเออาเอาไออกออกวมนึงกคมึงเี่ยวความสุขภาพทุกคนไดดึงได้ไก่เอกรจาเื่อนจุปลุมาจากเขื่อน จะนำไปเอาอยู่ที่หน้าตกราบกันอาล้อมกันอันไัยขันใดคึ้นากกอนแต่ผลแล้ววิญญกณอเย่าพาไม่ซ่อนก็ร้ายงานยีนช้างอย่างตัวเอาเขาปลาซาจะเอาไปจุกเขาอยู่ที่ไห้ไพนาล่าเอากันสุดๆเลย กาเกมเลยกาชัดเจนเรื่องของอะไรของเพื้นเลยอะไรที่ห้เพื้นเลยกาเก็บน่องไนี่เนาะมีอยังกาเก็บเมียนบัตชุนทีโบให้กาเอาไว้ชัดเจนไว้เนาะแล้วังเลยปักไฟนี่เด้อส่หน้ามันมันถามใส่ไฟเลยไฟสัดเจนฮะ ผมแทงซยานั่นได้เอาไปจูดระพรานําเบ้อทุกคนมีสวิตไปโดนทายตายไปกายังไปนั่น่ได้เนาะเนี่ยแต่หางกลฮคอนกระดูกนังไม่ยังอีกตเขาเนะคีเทนี่แหลเนาะวันนี้เนาะีแฟนสังปนกัสีคือีบีนะบอเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนความดีหรือความสัวคราบังเอากิ้งไาทคนเอาค่งทู้เก่าว่าเดแล้วพี้ยคืล่างนำพ้อมเดียบร่อยเลยฟาโลดผู้พารไปขอกขอบใจน้ำพีน้ำน่องมาสุดทุกคนดีดีอกดีใจเออสาธุถูกห้ยุงมันควันยืน มาจุกุกนเด้อที่มาบังมาอยงมาจับมาาบนำน้องลูกลานลายู่ลายขนมาสวยจับสวยร้อสวยนุ่มมาสร้างกมสนุกสา้าเน่มาดูกางมาพกพิงอาชีพสิ่งจับจ่ายมาสิ่จับ่นลอกเโล ส่วนบอลชมสการ์นาซาวพิ่นกต่สิบอรได้อยู่ไกลเนาะในใต้อิเือนเพิ่นลงไปลูกลานเพิ่นกับซิมารอจุงผู้ที่เป็นเมเท่าผู้ที่เป็นยาเป็นนาซาวหรือว่าเป็นป้าเนาะขึ้น สวงสวรรค์่งดูทุกคนแขกคนมาส่งลายอยีอลอ,อได้เมื่อนี้สางานบุญหน่อยเนาะแนมไปทางได้กับคนเต็มเลยนี่แหละเพิ่นว่าอ่าคนตายยามแรงคนมีบุญมีกุศลบบอืดผู้มากินบบอืดผู้มาทานเนาะ ไปไปทุกคนไปแห่แหนแผ่นกลางส่งนาสาวไอขึ้นสู่สวรรค์สันฟ้าแล้วบาสนี่เพิ่นกะสิหายเจ็บหายปวดหายถูกหายยากวิตถูกวิตโศกวิตโลกวิตภัยขึ้นสู่สวงสวรรค์แล้วบาทนี่กาเลือแต่ความดีไหวหใหใหลูกหลานกล่าวคานกันต่อไปเนาะ รถด,ด่วนขบวนสุดท้ายเขื่อนซบไปซาเพื่อให้ทุกคนได้ย่างน้ำหลังไปส่งไปยืนคนเฮานี่สซมีสามแห่เนาะตามที่ได้ยินพุทธบูชาเ่าทุกคนแห่ที่หนึ่งนี่คือแห่ที่เกิดมาจากท้องแม่เนาะ สายแหหรือว่ารกเนาะภาษาไทยเพ็นสิเอิญรกภาษาลาเพ็นสิเอิญน้องหรือว่าสายแหเนาะน้องคนหรือว่าสายแหและอันแหที่สองเนี่ยคือแหเขาพิธีแต่งดองหรือว่าแต่งงานเนาะแหเคยแหไพและแหอันที่สามคืออันนี้แหละทุกคน แห่ข่างสุดท้ายคือแห่เขาป่าชาหรือว่าแห่เขากองฟอนนั่นเองเบิ่งเบิงผู้คนนะเบิง่งหลายอาลีเป็นแพนำลังยาบๆยาเนาะทุกคนคนมีบุญมีวาสนาแต่ก่อนที่ิ่นเป็นคนเผ่นกระสางความดีบ่แม่นข้องง่ายเนาะ วัดว่าศาสนาโอ้ยเพิ่นบบไดปะได้ทิมว่าแต่เป็นบุญเป็นงานยังต่างต่างเพิ่นสิไปห่หวมทำบุญห่วมเวียห่วมงานเบิดถูกงานได้เพิ่นคนสังคมกว้วงสังคมกว้วงสังคมใหญ่ไผยๆกับหุจักเพิ่นเนะะาะกับ่บปลกทีว่าจะมีคนมาส่งเพิ่น หลายในมือน,นี้เดี๋ยวแม่คอมกับสิพาทุกคนเขาไปเบิ่งใกล้ๆอีนาะป้าตัวทุกคนหัวห้าวเท้าจอดบริยั่งและบางนนเนี้ยพวกเนี้ย พากันฮักหัวหักเ้าพิ่นสนั่นเนาะคนตายไปแล้วอันหัวเ้าท้าจอดก็ไม่ก็ไผ่น,น้ำมอนก็นถือฮักไปเผาผู้เจ้าออนำเพราะว่าไปบกก่กไกลเนาะบไ้แเ่นป่าเม่นดุงนะฮาไม่หาตอกัยาก อีต้นแต่ทางแม่ขาวนี่แล้วทุกคนแดดกระดอกระเดียมาเนี่แดดแห้งแดดเอาให้คุณน่ะบ่มีห่มมีเต้นหายเลยเนาะกลางทงหน้าหลอนหลอนบ่มีห่มบ่มีหางเงาไข่เนี่ยแต่ยนี่พอกับจัวเพิ่นพอเด้ดส่นห่มคามส่วนเมซี่กับอ่าผู้บุชชีพรามน่ตีทุกคน สาวพรทิพย์เนาะทุกคนแม่คอมปิดคลิปเสียงไว้เนาะเพราะว่านะเพราะว่าอ่าเสียงทอราน,นีกันแสงเพิ่นติดลิขสิทธิ์เนาะทุกคนแม่คอมก็เลยปิดเสียงไว้สาวพรทิพย์เว้าหยังก็สิบ่ได้ยินเนาะเพิน่นกันรลังไลฟ์สดอยู่ ไซโซมะเสียพ so, um, ูนุ่มจักแล้ว่โซมาเียพูนุัมเป็นยัง่มบดสบายีสัมผัสค คนคนลายลายเป็นเนื้อเป็นเอะไแต่เฮือนเราผมมาจนหอดพี่เป็นสายเลยไม่ได้ขาดเนาะอืมบ่ได้ขาดเลยเนี่ยยังอยู่เฮือนก็ลายวะเฮือนก็ลายตั้งบุญลายเนไม่พาวก็ลายเนาะ ตอนนี้ทั้งครูบาอาจารย์เพื่อนกะเขาว่างดอ,อกไม้จันทร์เนาะทุกคนอันดับทาอีทแกแมนทั้งครูบาอาจารย์เพิิเขาไปว่างก่อนต่อมากระสิแมนแม่คาวหรือว่าแม่ชีหลังจากนั้นก็จะแม่นลูกลานของู้เซียชีวิตและก็ต่อด้วยอนนา ชาวบ้านครูมาส่งมายือนเนาะตอนนี้กระทั่งแม่อ้กป้องคือลูกของน้าสาวไอ้อยูนาะเพิ่นกวินพุทธจงนำอบน้ำหอมให้ครูบาอาจารย์ที่ได้มา่วมงานในมื้อนี้

เอออาตเต็รนีมันเยอะนู้นค่ะนี่ก็เดี๋ยวเอาไปมาเยอะมันงมันขึ้นกินรวบรวบขึ้ที่ขีขาแล้ววายถามผง้ถา

เอ้สาวเออไปเกิดบันดีทังสุกเด้อถัดเห็นลาแ่ยกอแ้วกระจลยกอกปายแล้วขับขีดใส่ตอนนรอเ

เปองเอ้ปอทังนนเ้ปอ้ปองกตอนี้ทางเอ๋อปองกับไดกะเคียมจูดซบแม่ด้วยมือของตัวเองเนาะทุกคนเจ้ยปองเป็นลูกสาวผู้ที่ สามของเพิ่นลูกท,ทีสามนะลูกสาวคนแรก <c oughs> แต่ว่าเป็นคนทีสามเพราะว่าพี่อายอีสอง <ๆๆ S 1> คนๆๆแล้วก็น้องสาวของพี <c oughs>